บ้านยังบ่นำคือเสียงปืน อันนี้นอนกลางคืน ได้ตื่นตน ดอกคนหอน นอนกอดปืนแฟนร่าง หนุนหมอนไม่แข็งแข็ง เด็กนอน ลาใจถึงคนน้ำแฟน แนวหลักอายโบคง หรือมีสู่ สีแต่งดอก จำอดีตได้บ่น้อง แต่วันที่เกณฑ์ทหาร เป็นภาวานจากพาแต่เจ้าป่าอาน้ำอาย ลายคิดทั้งหลาย บัดนี้จับเอาได้ ใบแดงได้พัดหนึ่ง อายบังคับบ่ถึงได้หนึ่งปีภาคนา อายเป็น บาอยู่สนาม และย้ำเมื่อใดก็งูว่าที่รักมีแฟน ทหารเกณฑ์อยู่ชายแดนพวงกะเลิง ทุกแรงเศร้า ไปลูกหลานแค่ไปหยุด ตีตีตี